สวัสดีค่ะ ร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้บ้านปัญญาวงเวียนพระราม 5 ราชพฤกษ์นะคะ วันนี้นะคะน้องแอมนะคะ ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ น้องแอม วันนี้น้องแอมพามาดูเป็นอะไรเอ่ย สินค้าอะไรเอ่ย
เคาน์เตอร์2 เมตรค่ะเคาน์เตอร์ทีวี
เป็นเคาน์เตอร์ทีวีนะคะ หรือว่าเอาไปวางอย่างอื่นก็ได้นะคะ ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่คะ
ขนาดลึก 50 ยาว 2 เมตร สูง 90 ค่ะ
โอเค แต่ว่าตอนนี้เราตั้งกันอยู่บนรถนะคะ เพราะว่าคือน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันเป็นไม้สักแท้ๆนะคะ เห็นลายสวยๆอย่างนี้เดี๋ยวจะคิดว่าเป็นไม้อัดสักนะคะ อันนี้เป็นไม้สักแท้ๆ 100% นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีความพิเศษตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ เห็นลายไม้ไหมคะว่าช่างเนี่ยเขาเอามาต่อกันโดยที่แบบ เห็นตรงนี้ไหมคะเนี่ยตรงนี้นะคะ จะเป็นไม้ที่มาจากแผ่นเดียวกัน แล้วก็ช่างเนี่ยเขาเอามาต่อกันลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้เรียกว่ามีความทันสมัยอยู่ในตัว แล้วก็มีความคลาสสิกตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าเขามีการต่อไม้ แล้วก็ น้องแอมเปิดข้างในให้พี่ดูค่ะ นี่นะคะสำหรับบานจับ มือจับไม่มีมือจับนะคะ เดี๋ยวอธิบายก่อนเขาไม่มีมือจับเขาจะใช้เป็นลักษณะของตัวนี้นะคะ ก็ดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบนึงนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็ข้างในนะคะ ข้างในก็จะเป็นมีหนึ่งชั้นแบบนี้นะคะ ต้องออกห่างๆเพื่อที่จะให้เห็นสีจริงนะคะ นี่นะคะคือสีจริง ไม้สักทองสีจริงเนี่ยคือมันจะออกเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ คือจะออกไปทางโทนน้ำตาลมากกว่านะคะ แล้วก็ของร้านบ้านปัญญาเนี่ยของเราจะเน้นทำเป็นสีที่ออกแนวใสๆนะคะ ซึ่ง มันจะทำให้ ไม้สักเนี่ยดูมีเสน่ห์นะคะนี่ค่ะนี่อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเขาทำตรงเนี้ยมือจับตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนตัวเชื่อมต่อระหว่างลิ้นชักสองอันนี้นะคะ แล้วก็ตัวบานเปิดตรงนี้นะคะในส่วนของลิ้นชักนะคะ ในส่วนของลิ้นชักตัวนี้ก็จะมีรางเลื่อนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนั้นอลูมิเนียม ซึ่งพอเลื่อนออกมาแล้วก็มันจะไม่ตกนะคะ มันจะอยู่ในลักษณะที่ขนานกับพื้นบ้านแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จุของได้เยอะนะคะ ดูรูปทรงทันสมัยตรงนี้เป็นเหลี่ยมๆ สามารถที่จะเอาไปตั้งต่อกันได้นะคะ ท่านใดเนี่ยคือสมมุติว่ามีของที่บ้านมีของเก็บเยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้จะจัดยังไงแล้ว ก็เอาไปต่อกันได้เลยนะคะนี่ เห็นไหมคะว่า มันจะทันสมัยมันไม่มีบัวแล้วก็ ตรงนี้นะคะ บานพับเนี่ยตรงนี้จะไม่เห็น เพราะว่าเขาใช้เป็นลักษณะของบานสะดุ้งหรือว่าบานถ้วยนะคะ อ๋อยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวให้น้องเขาพลิกดูด้านหลังอีกนะคะ ว่าด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งด้านหลังนะคะ โอเค ด้านหลังก็เป็นไม้สักแท้ๆนะคะ นี่ ต้องเอาขึ้นบนรถนะคะ วันนี้เพราะว่ามันเวลาหน้าแล้วคือมันหนา คือดูจาก เห็นไหมคะ ฟังเสียงแล้วรู้ไหมคะว่าเป็นโอ้โหเจ็บ อันนี้เป็นไม้สักแท้ๆนะคะสำหรับร้านบ้านปัญญานี้เปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0984287619 นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ แล้วพบกับเราคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ